สวีดัสสวัสดีค่ะ เมนูวันนี้คืออะไรคะ
ต้มปลาเนื้ออ่อน
ต้มปลาเนื้ออ่อน อ๋อ เครื่อง
ข้างหม้อน้ำร้อนมันเดือดๆ เอาเครื่องลง ใบบักกูด ตะไคร้ใบบักกูด หอม มะเขือสวด หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เดือด ให้มีกลิ่น โอ้ อิ่มละ
ไปไหนมาใส่ปลา
มันแต่โขงเจียม
ซื้อหรือหา
ซื้อ
<laughs> นี่ คือจังว่าหาปลาเก่ง
ซื้อเอานะครับ ปลานี่มันหากับน้ำเขื่อนน้ำโขง
ปลาน้ำโขง
น้ำโขง โขงชีมูล
ได้ล่ะ เอาขึ้นมาเอา
เขาเอิ้นปลานาง ปลานาง ปลา โลจักบาทก็พอ 400 บ่ โลละ 400 บาทเนี่ย เรียกปลาเนื้ออ่อน คล้ายๆ ปลากระแยง
มีเฉพาะอยู่น้ำโขงบ่
แม่น ปลาโขง ปลาโมง
ปลาน้ำโขงไงนี่ คันบ่อยู่ติดโขงก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินเด้ ถ้าแม่นน้ำเขื่อนก็จะปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม อันนี้เขาแช่แข็งมาเราก็ต้องละลายน้ำ
สูตรเด็ด สูตรสักกะริน
แจ๋ว
แจ๋ว
รอติดตามตอนต่อไป พอเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ทำการปรุง รสดี ใส่เลย
รสดีต้องเข้าแล้วล่ะ
ใส่เลย อันนี้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ความลับมันอยู่ตรงนี้
น้ำปลา 1 ทัพพี ใส่เลย ปรุงให้แซ่บซะก่อนพี่น้อง ค่อยเอาปลาใส่ ปลาเนื้ออ่อนต้มแป๊บเดียวก็สุก บ่ต้องต้มนานนะ ปลานี่ต้มแป๊บเดียว เดี๋ยวเรารอเอาปลาใส่ แบบนี้สดยาวๆ ซิมก่อนปรุง โอ้ ก่อนปรุง ครับ ปรุงแล้วมาซิมมัน หอม มา ผักรวมใส่เลย อย่าคนนะครับ ปลามันสิ อันนี้นะ มันสิแตก ปลามันสิมุ่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาเนื้ออ่อนนี่ คราวเดียวก็สุกแล้วนี่
ของห้องแล้ว ของห้องแล้ว
อิ่มแล้ว ผักกะแยงต้องใส่ก่อน ผักหอม แล้วก็
กินผักกะแยง
หอมไป นี่ ดับคาว
มันใหญ่
ๆ อันนี้สิบ่แม่นผักกะแยงทุ่งนาดอก ปลูกเอา หอม
ของแท้เลย
หอมกลิ่น
ผักกะแยง
ของคู่กันนะครับ พวกนี้ ปลานาใส่แซ่บคือกัน ปลาอันนี้คือเขามาดับกลิ่นให้มันหอม เดือดแล้วก็นำปลาใส่เลย ใส่เลย ปลานี่คาวเดียว ปลาเนื้ออ่อน จะนำไปทอด ไปต้ม ไปนึ่ง ก็แซ่บ
เมื่อวานซื้อกินอยู่โขงเจียมร้านอาหาร
ถ้วยน้อยๆ หนึ่ง สามตอน 150 บาท อู้ แต่เสียดายฮะ
เอามาต้มเอง
บ่ต้องตัด ต้มเป็นโตเลย ต้มเป็นโตเลย นี่ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือด แล้วก็ค่อยนำผักกะแยง แล้วก็หอม หอมใส่ลงไป แจ๋ว สมไปด้วย เดี๋ยว
ใส่ส้มหยังนี่
ส้มบักขาม
ขามเปียก สด ชิม เบิดแล้วครับพี่ข้อย
แซ่บ ย่านบ่นัว ส้มบักขาม ไปด้วย มาพี่น้อง
<laughs> มืดพอดี
จนมืด ต้มแล้วมืดพอดี แซ่บ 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 นี่เขาเรียกปลาเนื้ออ่อน โอ้ย อายทวนทวน มาพี่น้อง เป่าก่อนเด้อ ปากสิโพง เด็ดมากเลย เนื้ออ่อน สมกับว่า ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ เอาไปทอด ทอดกระเทียมนะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม แซ่บคือกันพี่น้อง เอาพี่น้อง คำละ เดี๋ยวสิบ่เห็น
บ่เห็นก้าง
บั้งสุดท้าย ซดก่อนฮ้อนๆ
บอกเพิ่นแหน่ ไมค์เสียงดีๆ นี่เฮ็ดจั่งใด
สั่ง สั่ง ไมค์
สั่งเลย
ใส่ไมค์ ถ่ายคลิปซุมื้อนี้ต้องอาศัยไมค์เด้อพี่น้อง อาศัยไมค์อยู่กล้องโทรศัพท์ บ่ค่อยได้ยินปานใดเด้ ไมค์อันนี้ตัดเสียง ตัดระบบเสียงได้
ไมค์เสียงดีมันก็น่าฟัง ด่าเบิ่ง ด่าเบิ่ง
ปากเลย ปากไปตายยังไง
รถเด็กแว้น
ย้อนมอไซค์นี่นะ
เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไมค์นะคะ โกเช็คนะคะ ไมค์เสียงดี ตัดเสียงได้ดี แล้วก็สายร้องเพลง เดี๋ยววันหน้าจะให้คุณศักดินร้องเพลงให้ฟัง ลืมเนื้อไปเลยคือ เจอกันใหม่คลิปหน้า